สบายดีพี่น้องเบิดผู้ทุกคนมาสวัสดีจ้ามาค่ะ ตำบักหุ่งเหิมคือเก่าพี่น้องจ๋าต้มตำบักหุ่งเหิมกับทอดปลานิโกค่ะนี่เด้ ดำๆเด้อค่ะปลานิโกค่ะ กินกับปลาอัน ปลา ปลาทอดถ่านค่ะพี่น้องจ๋านี่ ถ่านทอดเพราะมันดำค่ะ ดำปื้อๆเด้อค่ะมีปลาหวานปลาง่าแล้วก็เป็น ปลาสร้อยปลาขาวทอดเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะส้มตำมะละกอเหิมของเรา ทอดนิโกนะคะ มักไผมักมันเนาะพี่น้องเนาะนี่สิว่า คือกินแต่ตำบักหุ่งแต่ช่วงนี้สิว่า มันมักไผมักมันพี่น้องจ๋ามักบ่คือกันเนาะค่ะเนาะ มักคือกันมันก็ได้ผัวผู้เดียวกันเบิดเนาะค่ะเนาะ สบายดีพี่น้องจ๋ามาค่ะกินข้าวพี่ว่าจ้ะน้องจ๋า กินข้าวนี่ทอดปลานิโกนะคะ ตำบักหุ่งค่ะนี่ มาค่ะมากินแพรวาพี่น้องค่ะ นี่ข้าวค่ะ